เย่ฉางชิงพยายามปรับอารมณ์ให้เป็นปกติและกล่าวอย่างเพ้อฝันออกมาว่าข้าอยากพาคนที่ข้ารักท่องไปทั่วทุกมุมของโลกใบนี้ค่ำไหนนอนนั่นหรือล่องเรือไปตามกระแสน้ำออกชื่นชมความงดงามของโลก และเจ้าก็คือคนคนนั้น ได้ยินเช่นนั้นตู่กูชิงเฟิงก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมกับค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าอันหล่อเหลาของเย่ฉางชิง เพียงแต่ครั้งนี้ใบหน้าดำไรท้าตินั้นมิได้มีสีหน้าขุ่นเคืองใดๆทว่ากลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ขณะเดียวกันภายในสมองก็ปรากฏภาพเพ้อฝันระหว่างทั้งสองคนขึ้นมาอย่างห้ามมิได้ ฉางชิงข้าตามใจเจ้า ตูกูชิงเฟิงเอ่ยตอบด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ มิรู้ว่าเวลาผ่านไปนานเพียงใดจนเมื่อพระอาทิตย์ตกดินหมอกยามเย็นแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ทั้งสองยังคงยืนกอดกันอยู่เช่นนั้น ในตอนนั้นเองจู่ๆด้านนอกประตูก็มีเสียงหนึ่งดังเข้ามา ท่านเย่พวกเรากลับมาแล้ว ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงที่น่าจะเพราะเป็นโสดนานเกินไปจึงเผลอกอดจักรพรรดิมันเอาไว้แน่บอกจนลืมเวลาก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันตู่กูชิงเฟิงก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ฉางชิงพวกนางคือ เมื่อสัมผัสได้ถึงไอพลังของพวกถูซือซานตู่กูชิงเฟิงก็เอ่ยถามขึ้นมาอย่างอดมิได้ เย่ฉางชิงอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบอย่างลังเลว่าเรียกว่าเป็นแขกของข้าก็แล้วกัน เอ่ยเพียงเท่านั้นทั้งสองก็แยกออกจากกันก่อนที่เย่ฉางชิงจะเดินไปเปิดประตู เรื่องเผ่าปีศาจจัดการเรียบร้อยแล้วเยี่ยงนั้นหรือ เย่ฉางชิงถามขึ้นทันทีเมื่อเจอหน้าพวกเทพหลิว เทพหลิวจึงตอบกลับเย่ฉางชิงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าเรียนท่านเย่จัดการเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะปีศาจทุกเผ่ารับปากว่าพรุ่งนี้จะถอยกลับไปที่เทือกเขาแดนใต้เจ้ากะ ทูซือซานดวงตาเป็นประกายก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าท่านเย่ครานี้เผ่าจิ้งจอกวิญญาณของข้ามิมีใครในเผ่าบุกเข้าจงหยวนเลยเจ้ากะ เย่ฉางชิงเหลือบมองราชันทมินที่ยืนแลบลิ้นอยู่ก่อนจะหัวเราะออกมาเช่นนั้นก็นับว่าเป็นข่าวดีมากจริงๆหลังจากนั้นขณะที่เย่ฉางชิงหมุนกายเดินนำเพื่อให้พวกเทพหลิวทยอยเข้ามาในลานนั้น ทั้งสามคนพลันหรี่ตาลงอดมิได้ที่จะเผยท่าทางหวาดหวั่นออกมา แม้ว่าตู่กูชิงเฟิงจะใช้เคล็ดวิชาโบราณปกปิดไอพลังของตัวเองเอาไว้แต่รัศมีที่แผ่ออกมาจากภายในของตู่กูชิงเฟิงนั้น กลับทำให้ถูซือซานและราชันทมินอดที่จะอกสั่นขวัญแขวนขึ้นมามิได้ ท่านเย่ท่านนี้คือ ถูซือซานมีสีหน้าลังเลก่อนจะเอ่ยถามเย่ฉางชิง ทว่าระหว่างที่เย่ฉางชิงกำลังจะเอ่ยตอบนั้น ดวงตาของเทพหลิวพลันมีประกายบางอย่างแวบผ่านก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างครุ่นคิดว่าเป็นเจ้านี่เอง ได้ยินเช่นนั้นคิ้วเรียวยาวของตู่กูชิงเฟิงก็ขมวดขึ้นเบาๆสีหน้าอ่อนโยนพลันมาลายหายไป เจ้ารู้จักข้างั้นหรือ ตูกูชิงเฟิงจ้องเขม็งไปที่เทพหลิวขณะถามออกมา แม้จะยอมรับว่าพลังของอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทว่าก็ยังมิเพียงพอที่จะทำให้นางหวาดกลัวได้ แต่มิรู้เพราะเหตุใดไอพลังบนกายของอีกฝ่ายกลับให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยบางอย่าง หรือจะเคยพบกันตั้งแต่สมัยบรรพกาล มินานเทพหลิวก็ยกมุมปากขึ้นพร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่าหากข้าจำมิผิดหลักก็นานมาแล้วพวกเราเคยกันที่เขายนสวงคราหนึ่งใช่หรือไม่ เขายนสวง เวลานี้ตู่กูชิงเฟิงจมดิ่งอยู่ในความคิดของตนเองเงียบ ฮ่าฮ่า